งดู
รัก แม่
มอง
รัก แม่
มอง
โยมอยากให้มีแฟนแต่ลูกหลวงพ่อก็เกิน
แม่ รัก แม่
ดู
เฮ้ยพ่อ จ้ะพี่
เสียงอะไรออกไปดูสิ
เดี๋ยวไปดูเองพี่ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเจ้าค่ะนี่ก่อนก่อนนะเจ้าค่ะนี่ จะรีบไปไหนกันเจ้าคะเนี่ย
อ๋ออาตมาจะรีบไปกรุงเทพโยม
จะรีบไปกรุงเทพ
ว่าจะไปเดินสยามพารากอน
ตายแล้วนี่ก็ดึกแล้วรีบหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่รีบป่านนี้รถหมดแล้วโยม
ถ้าไม่รีบดีเลย
อะไร
รับปัจจัยกัน
เชิญเจ้าค่ะ
นะครับ
หลวงพี่คะ นี่พระหรือผีคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับคุณ
ใช่เหรอ
ไม่เห็นเหรอ
ขาวเลย
ข่าว อะไรของมึงล่ะ
เป็นพระเหรอ
ส่งเหตุส่งเช่าหลวงพี่ก็
ตอบโยมเขาก่อน
อะไรคุณโยม
ถ้าไม่รีบนิมนต์เลย
นิมนต์ทำอะไรโยม
จะนิมนต์ฉันหอนี่เจ้าค่ะ
นิมนต์ฉันหอ
จ้า
หอใครละหอโยมไง
บ้าแล้วหลวงพี่ หลานสาวกับลูกชายจะแต่งงานกัน
หลานกับลูก
หลานสาวกับลูกชายจะแต่งงานกันถ้าไม่รีบนิมนต์เลย
อ๋อ นิมนต์เลยใช่ไหม
จ้า
ไอ้ที่อาตมารับนิมนต์แต่ว่าไอ้เรื่องปัจจัยเราว่าไง
โอ้ยพี่นี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยอีฉันเตรียมเขาไว้แล้ว3 องค์เนี่ยเหมาโลไปเลย1,500เจ้าค่ะ
สามองค์เหรอ โยมเห็นในนี่ด้วยเหรอ
เมื่อกี้ก็สงสัยอยู่แต่เห็นเจ้าค่ะ
หลวงพี่ เห็นไหมครับ
ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
อ๋อ เหรอ โยมป้า โยมป้าด้านบนนะจ๊ะ เห็นองค์นี้ไหมจ๊ะเห็นเหรออุ้ยเสียงใหญ่ผู้หญิงอะไร แล้วไปนึกว่าเจ้ากรรมนายเวรกู สามองค์ใช่ไหมสามองค์1,500รับเลยรับเลยขึ้น
นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
แบบพระนะ
เรียบร้อยพี่
โอ้ ยดูน้องหลาน
ขอร้องหน่อยครับน้อง
ไม่ใช่
แล้วองค์โน้นนุ่งผ้าซะเต็มเลย แล้วจะขึ้นที่สูงเยอะเลย
เร็วๆดิก็ต้องขออภัยคุณโยมด้วยทั้งสองคนเลย
ทำไมเจ้าคะ
พอดีว่าเป็นพระใหม่จ้ะ นุ่งผ้านุ่งผ่อนอะไรยังไม่ค่อยเป็น จีวรอะไรก็ยังไม่
และอีพระก็จะขึ้นยังไง
โอ้แน่นไปหน่อย
เอาแล้วครับ
เร็ว
มองซ้ายครับ
เร็วเร็ว นี่ไปทำอย่างอื่นบ้างนะเดี๋ยวเลยเลิกเลยจ้ะ
พอได้จังหวะ
นี่เป็นพระจีนใช่ไหมเนี่ยกระโดดโยงใช่ไหม อ้าว
ไม่ได้ช่วย
เฮ้ย ทำอะไร ไม่น่าเกลียดมือก็ไปโผล่ออกมา อ้าวโยมแล้วน้ำเนื้อไม่มีถวายเปล่า
อ้าวไม่มีครับ
สักครู่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายพระแล้ว เตรียมไปแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่
ขอบใจมากหลวงพี่ฮะ
เขาถวายปัจจัยองค์เท่าไหร่
อ้าว เมื่อกี้เขาบอกผมไม่ได้ฟังเลยยืนอึนอะไรอยู่ล่ะ เขาให้มา1,500ให้มาแบ่งกันเอง ผม500ภรรยา500คนขับรถอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป ฟังกันรู้เรื่อง ผมพูดเบาๆเบาๆฟังนู่นเดี๋ยวน้ำถวายเลย
หลวงพี่
ฮะ
องค์เท่าไหร่กันแน่
มึงงงอะไรเนี่ย ฮะ ที่จะต้องไม่มีน้ำโหตลอด มึง โอ้ยฟัง เขาให้มา1,500ให้แบ่งกันเอง ผม500ผมนายา500คนขับรถอีก 500ที่เหลือมึงมาเอาไป งงอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวนี่แฉหัวมึงหน่อยเลย
คุณได้อะไรวะ
อยู่ว่า
น้ำถวายยัง
องค์เท่าไหร่กันแน่วะพี่
เสียเวลาก็เอา นั่งดีๆก่อน
องค์เท่าไหร่
ก็ให้1,500ให้มาแบ่งกัน ก็ผม500สนธยา500และท่านอีก500
แล้วคนขับรถมึงล่ะ
ติดมันไว้ก่อน
นะ
อะไร
โอ้ เอ๊ะทักทายอยู่หมดเลย
วางมีดเถอะ อายเขา นะ
กูว่าเบลแต่งอะไรไอ้นี่ไหวเบลอีก
โยมน้ำถวายให้เหรอ
ถวายครับ โอ้ หายหน่อยก็ยังดีนะ
เอาโยมประเคนใหม่จ้ะ สองมือนะสองมือ สองมือสองมือสองมือจ้ะ คอนขวดไปกันนี้
แล้วชอบอยู่คู่ด้วย
โยมพอมีคนใช้ไหมจ๊ะ
อ๋อมีเด็กหลังบ้านเหรอพี่
มีเหรอ
อะไร
เรียกมาหน่อยเดี๋ยววานไปซื้อโค้กมิกสักขวดวะ
แดงก็มี
ฮะ
แดงก็มี
น้ำแดงก็มีก็ พระ ก็โยมฉันที่แล้วพระยังไม่ได้แดกเลยอ่ะ
ใครมาท่านพี่
ฮะใครคุณโยม
ใครเรียก
โหด้านหลังเลย อาจารย์จ้ะ
ใครเรียกพระเหรอ
เออ
ไม่พี่อะไร
สรุปกูก็หิวน้ำไปแล้วกัน เอาโยมอารัธนาเลย
อาราธนาเลยนะ
ครับ
โยมเอากระโถนไหมจ๊ะ กระโถน
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วไปทำกินเองซะเนอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
มีเสียงไฟช็อตเลยนะ โยม มึงไปขี้ก่อนไหม
โอ้ยท่านใกล้หมดลมพอดีแล้วพี่
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทำไมล่ะ มาอยู่มาอยู่สู้เข้ามายาง ไม่หักขวางทางตีหัวพระ มาอยู่มาอยู่ สู้เข้ามาเองพระมาเองเขาเรียกว่าพระตากรา
โยม ต่อยกับกูไหม พูดเล่นพูดเล่นแล้วแต่
เสร็จแล้วหลวงพี่
มาเลยครับคู่นั้นไม่สนใจถ่ายรูปอย่างเดียวว่า
เซ็กซี่ เซ็กซี่
ใช้งานบ่อย
อ้วนอ่ะ อะไรวะ แม่งเลยต้องร้อยไหมตรงเนี้ย
น้องเกินอะไรนะ
เอ้ย เอาไง
อ๋อ
เราเสียเงินปัจจัยปะ เขาจ้าง
ผมไม่เลย
เออจริงๆจังๆบ้างเว้ย เราใส่ชุดผ้าเหลืองแล้วไม่ใช่ว่าทำเป็นเล่นตลอดไม่ได้ มึงอายเขาบ้างไหมเนี่ยเล่นโทรศัพท์อะไรเนี่ย
รู้แล้วนะ รู้แล้วรู้แล้วเชิญต่อ
คุณโยมขอโทษจ้ะขอโทษ ลงลงลง ลง นะโมตัสสะ ภะคะวะ แล้ว
มาละ นี่
ฮะ ก็ตลปัดเลยเด็
แต่ละบัตเนี่ย อุ้ย ใครอ่ะ
โยมเมีย
ถ้าตีเป็นไม่เจ็บหรอก
รู้แล้วไอ้เหี้ยนี่ตีไม่เป็น มันยังไงเนี่ย เป็นงานเป็นการไหม มึงคิดว่ากูเจ็บไหมเหรอไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บ
อันเนี้ยตีไปแล้ว ของมันพังแล้วเราต้องรีไซเคิลกลับ ใช้ได้ต่อ
ใช้ได้เปล่า เกลียดหน้าจังเลย เกลียดหน้าจริง
อย่าไปเล่นรีไซเคิลกลัวไม่ได้ค่าตัวมึง เออรู้หรอก หลบหลบ ผมตั้งหัวมึนเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนนะ ปานาปาโนห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
อาทินาห้ามไม่ให้รักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับอย่าเพิ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำถ้าถุงดำจำนำได้
องค์สองจักรวร พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเรารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
สุภาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขาน่ะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเข้าใจแดกให้ลาพัง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
ทุกติงยันติงแย้มเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์ตาติยมปีกัตมาสีลังวิโส ทะเยมอย
องค์สองได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยไม่ได้ครับ นี่ครับ บทพระ ชุดนี้แล้วแถมลำหนึ่งชุดนี่
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ๋ ย แต่ตอนนี้เคยเป็นกลวยไม้ไผ่ ใส่กระโชละน้อ
ช่วงล่างดีมาก
ยได้ชมก็ชื่นใจ เศรษฐีทิ้งที่แตกกินแตกไป เออ น้องไทย แม่ ลอยลอย เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจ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  เสียงตบมือให้กับ วงปีพาทนะครับ ดีดีเหลือเกินอาตมา
ครับ เต้นแบบนี้หัวถึงแตกเลย
ไม่เจ็บหัว
หลวงพี่ตื่นถามเลยหัวไม่โดนอะไรมาเนี่ย
พี่เขาเล่นตลอด
อะ หัวไม่โดนอะไรมา
ไปเที่ยวคาเฟ่
โอ้ไม่โอเค
ไปจีบเมียเขาแมงดาตีหัวเข้า
ตอนนั้นเป็นพระยัง
ถอดเครื่องแบบไปแล้ว
ถอดเครื่องแบบไป
แต่ยังไม่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วยังเนี่ยเสร็จยังเนี่ยพี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ อ่ะนิมนต์ขึ้นสักทีเลย หนุ่มๆเทวดา
ประชุมเทวดา
ประชุมอะไรอ่ะ
อะไร
แม่ พี่หูไหม
ฮะ
หู อะไรพี่อะไร
โอ้ยทำไม ไม่บอก
ไม่อยาก
ไม่บอกเราเอียงหูนี่ ฮะมึงเอียงหูนี่อะไรวะ เยี่ยไปอาทีนะ
มีอะไรจะบอก
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย มึงเอียงหูไม่ที่จะพาปห้างแล้วเนี่ยฮะ ก็มึงไม่พูดเลยอ่ะก็ตั้งใจฟังดิกูตั้งใจแล้วอ่ะ เอียงหู เอามึงพูดได้ยังเนี่ย นะ
เออ แย่จริง มีอะไรจะบอกก็รีบบอก
ไม่ได้เลย
ชุมนุมเทวดา สัพเพกาเมีย
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้โห อยู่วัดมึงมัวทำอะไรวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นเกมเศรษฐี
มึงไม่เคยเล่นเลยดิมึงบ้านนอกอะ
ไม่เล่นหรอกอยู่ในพระเหลืองไปเล่นอย่างนั้นไม่ได้ เออเฮ้ย งั้นมึงคอยแทนแมนอย่างเดียวแล้วกัน
ฮะ
คอยแทนแมน
ขอแทนแมน
หลวงพี่ด้วยนะช่วยกันนะ หลวงพี่แบงค์
สนธยา
แทนแมน รีบนะเนี่ย อาโยมเตรียมรับพรเลยจ้ะ หากกิ่งโพ เอามาทำพาย กิ่วก็หาย เอาไม่ย้ายเข้ามาแทน หากกิ่งโพ เอามาทำพาย กิ่วก็หาย เอาไม่ย้ายเข้ามาแทน ช่วยกูบ้าง เอาก็ว่างดิ หากกิ่งโพ เอามาทำพาย กิ่วก็หาย เอาไม่ย้ายเข้ามาแทน เอาก็มั่งดิเนี่ย ไปไม่ได้ลูก ไม่ช่วยอะไรเลย
เอามาเอาไป
เดี๋ยวก็หาย
เอาไปยาย
หวายทำไม
เพื่อนกันนะ หมักจะหมดต้นแล้วนะ หมักจะหมดต้นแล้วนะ ไม่ช่วยอะไร คนจะพอ เข้ามาตัดเรื่อง ยังเหลือเฟือ หายไปหายไป
อายุวันโนสุขังพระรัง
นนทยาก็ได้จังหวะครับจึงได้พาเจ้าสาวหลบหนีนะครับสร้างความตกใจกับทุกคนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อยู่เย็นเป็น พี่
พอถึงช่วงนี้ หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชมที่เคารพ